Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย
เบิร์น ลองได้อยู่คนเดียว
ใช่
เบิร์นเองเอ้ย
Burning กับ Hurting
เฮ้ยแฟนทำไมอ่ะ
ดูใครอ่ะ
แต่น่ะ แฟดก็แฟดดีได้ stack มาตั้งหนึ่ง stack เนี่ย
แค่ได้มาสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเป็นอะไร
ขวัญใจห้องดำ
แกจะแกทำอะไรก็ทำเลยในเลนอ่ะขอแค่เลนฉันอยู่ไหวก็พอ
ไม่ชื่อว่า ขวัญใจห้องดำ
ได้
แล้วแกอยากเดินไงก็เดินเลยฉันอยู่คนเดียวได้ฉันอยากรู้เหมือนกัน
ขวัญ <laughs>
แต่แกต้องไปทำเลนอื่นให้ได้แค่นั้นแหละถ้าแกจะไม่อยู่
มึงต้องทำไปได้
แล้วก็ไม่ใช่ไปเดินแจกนะ
แกต้องทำให้ได้
จะโดนด่าหนักกว่าเดิม
แรงมากมันกดดันมากเลยอะค่ะ mentor เอ้ยออกจากรายการเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> ใช่เพราะว่าคุณสมบัติแกน
ไปสิ
ลุกไปสิ
ไม่เหมาะหรอกออกไปเลย ศักยภาพแกมันยังไม่พอ
ต้นเกมอะเอโซมันไม่ได้แรงมากจะเลงเอโซหรือไพ่ก่อนก็ได้สักตัว
ได้จ้า เอาไปเล่นป่าเหรอเออลืมมาเล่นป่า
หรือว่าตัวเองเล่นผ่าน
support มี skill ไหม
อ๋อ
กูใช้ไปสองรอบแล้ว
ulti ดองไว้ทำแต่อะไร
อืม
cooldown ค่ะ ulti มีตั้งแต่เวลหนึ่งมัน cooldown เนาะมันไม่ได้ใช้แล้วมันหมด
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช้โดนดึงนะคะน้องเดินอย่างนั้นนะ
อยู่ตรงนั้น
พูดให้ระวังค่ะไม่ได้บอกพูดให้มั่น
อืม
Shut up baby shut up baby on up โป๊กโป๊กไพ่โป๊กไพ่
Shut up baby Shut up baby มา
เข้าไปตีธรรมดามันหน่อย ตีธรรมดาตีได้ เออนั่นแหละ ให้มันกลัวหน่อยกูแฟดไปแล้วเนี่ย
เดินเข้าตรงนั้นแกง่ายกว่า
โอเคไม่ต้องด่า
ถ้าแก flash root เอโซได้อะแล้วก็มี ulti ต้องมี ulti ก่อนถ้าไม่มี ulti flash root เสร็จแล้วก็
ง่ายจริงเหรอคอนแทค ยัง
ulti ยัดใส่เอโซแล้ว ignite อะตาย damage พอ
เขาหนีออกมาได้อยู่
แดน่าไปล่างนะคะ
เน้น
เอออย่างนั้นแหละ เหลือ ว้า
รอมินอะไรมันจะเกมเนี่ย
อืมพี่กา damage พอตายคือตาย
เอายังเอายัง
เก่งอ่ะ
พี่แจ็คแดนคาม่า
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวกูให้คามาตายก่อน
คาม่ากับแดน่าด้วยนะ
ไม่เป็นไรอ้วน
มินเนี่ยนมา
มาข้างหลังแล้วเย
จะไปเอาปูก่อน
เป็นครัวอะไรอีดอก ไม่กลัวไม่กลัวกลัวที่อะไร
ว่ามันตีปูไปแล้ว
เอ้ยมันสกิลไม่โดน
สังเย็ด
ดูดันเลยนะ
ดันไปเลย
อุ้ยน่าเอาอ่ะ
โอ้ย บ้านตีคือดอกเดียวก็ตีเนาะเออไม่ต้องนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ยาวดาร์คฮา อ่ะ
อืม
คือ
ไพ่มันจะเข้าแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมกดอันติโร่นะ
มันช่วยหน่อยฮัทฮัท
ถ้ามันเข้าถ้ามันถ้ามันไม่เข้าไม่ต้อง
ฮัท
เขาอยู่เลนบนอยู่เขาบวกอยู่
ได้ยินไหมวะ
ระวัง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 
โอเคกูจะตายปะเนี่ย
โอ้ เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้เขาพลาดเลยอ่ะ
มันทำดีแล้วล่ะแต่รีบไปหน่อย
มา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 
ไม่แพ้เลยเมื่อกี้
มามามา One two three not about me
เจ็บแล้วอ่ะ
นะอ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าเล่นกับกูนะ
อ่านเดินตีนจะมา One two I got to go.
น่าจะไม่มี teleport นะ
โอ้ยเราไม่ส่งวะ มี
ระวังแดน่ามา ไป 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 ไป
มีหวานปะตรงนี้
มี
สวน
อาปีอาปีอาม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 า
ดีดี
มา
อยาก
โอ
อื้ม ดูไว้ เราต้องดูแล้วเลินแล้วเอ้ยป่าป่าไปช่วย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 ตัวเองมีโล่อะ
อุ้ย
You not a savage.
เนี่ย อย่างเงี้ยช่วยอยากช่วยก็ไปช่วยฉันมี ulti ฉันมี ulti แบ่งเลือดแบ่งอะไรกัน ฉันกำลัง
โอ้ เฮ้ยหลัง
โอเค
เอ๊ะได้มังกรสวยมาก
กูนี่แหละได้ แต่เสียหมดเลยเวลาแล้ว
โอ้
โอเค
บางใคร
อยู่ข้างหลังไว้ถ้ายังไม่ไป หาเรื่องเหรออีสัตว์
แปด
เอโซหายกลางระวัง โอเค เอโซอยู่ล่างแล้ว
พี่ระวังคามานะคะ
นี่ ข้างบนนน
โดนแล้วค่ะ
ก็เข้าไปไม่ได้อ่ะ
รู้ขาใครได้ฉันอันติตาย
ตาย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 จำตายโอเค
teleport ลงด้วยอีสันดาน
อะไรอะ
โอ้ย
เอามาก่อน เออ หน้าตายมากแอบก่อน แกระวังแกระวัง
แกระวังเท่ากับ หายเลย
เออ ตัวหน้าก็ได้
ทำได้ บังไทย ระเบิด
สวย
อืม ทำดีมาก
บังไข่
เขาไม่ผิดเขาก็ไม่พูดแบบนี้ออกมาหรอก โอ้โห
ด่าค่ะอยากด่า
นี่
โรคจิต
เอโซจะตายแล้วเอโซจะตายแล้วเลื่อนน้อยมากคาทัศอยู่ไหนอันตีรักมันปรับใหม่ลงหัวร้อยเปอร์เซ็นต์ ไผอยู่ข้างล่างอีเหี้ย
หน้าขึ้นไปบนนะมันจะเอาลิฟต์
พี่ชูพี่ชูเดี๋ยวฉันไปช่วยเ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 ยน็อตเยน็อตเอา object คือคือคือเรียงความสำคัญให้เป็นหน่อย คือช่วยจริงแต่ object ค่ะได้ทั้งทีมนะน้องนะ
ไอ้เหี้ย
ลองขามานะ
อ๋อโอเค ฉันยิงได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันยิงเอง
ว้าย
สู้มันได้ไหมตายแล้วหรอ เออพอละพอละพี่ชูอย่าระวังนะเอโซมันออก slow มาชิ้นแรก
โอ้ย เอ้าแฟดลั่นอีสัตว์
พี่เชระวัง
เอโซแฟดเอโซแฟดเอโซแฟด
มังกรเวียสมังกร
เอโซฝั่งนู้นไม่ค่อยเก่งอ่ะเก็บ stack ไม่ค่อยดีอ่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
นี่
ไม่ถึงเฮียอ่ะถอกข้างหลัง
โอ้
ได้มาหนึ่งก็ยังดี ถือว่าฉลาด ตั้งแต่กูร้อยสามเก้าแล้วกูบอกเลยโคตรเร็ว อีกหน่อยกูร้อย ยี่สิบห้าเมื่อไหร่ไม่ได้มาเดินอย่างนี้หรอกนะเอโซเอโซ stack น้อย เดี๋ยวน็อต นี่ ไม่อ้าวเดี๋ยวน็อตตาเหล่
อีกป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้แค่นี้เหรอ หมายถึงแกในนอนทำได้แค่นี้เหรอ
เอาเมื่อกี้ฉันปา skill พลาดเหรอ
ใช่ skill หนึ่ง
ว้าว
เฮ้ย
อลังการ
กระชากเองแล้วจับไม่โดน
อลังการเหลือเกิน
กูได้นะอีเหี้ยจะเล่นกับกูก็ได้นะ
มังกร
จะเล่นกับกูก็ได้นะอีดอกทองมึงจะเล่นกับกู
ไปสับไปแล้วไปสับไปแล้วไป
มึงจะเล่นกับกูก็ได้นะ อย่าเล่นค่ะ stack กูสามร้อยแล้วนะคะ
เราได้
พูดเล่นไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยโอ้ว้าว เอาไว้
ไม่เจ็บใช่ไหม
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ฉันไปถึงก่อนแดนะฉันไปถึงก่อนแดนะ
ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นนะคะน้องกูก็ไม่เจ็บเหลือเกินนี่ไม่เล่นนะคะ
เออเอาดิ จับดอก
กูไปแล้วเดย์ไพมาสัมหีกูตาย
ไอ้จ่าเอาจริงเหรอ
เฮ้ยเอามัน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 
เฮ้ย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 
เอามันเอามันกูจะตาย
มีคนมาข้างหลังไอ้เหี้ย
เฮียตอบก็มาสัตว์ก็น่าก็มี เอาเอาสิมาไอ้เฮียจะแก้ยังไงมึงอะ
เฮ้ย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  มึงจะเล่นก็ได้นะมึงจะเล่นก็ได้นะมึงจะเล่นก็ได้นะ
ล็อกได้ไหม ไม่ต้องเดินค่ะไอ้เหี้ย
มึงจะเล่นก็ได้นะ เดี๋ยวก่อน
อืม
คนอย่างเธอมันสำนึกไม่เป็นหรอก
อี อีพัท อี
ตายแล้วเหรอ
อืมกูรอด
มาแล้วแม่กูมาแล้ว แม่
นี่
โอ้โห
คือน็อตอีกแล้ว
ตันได้ไหม
อ่านได้อยู่
อย่าน็อตบับให้เพื่อนทั้งหลังบาเรียให้
แต่ไม่เห็นอ่ะหน้ามันอ่ะ
ปาเดียแล้ว
ไม่เล่นนะ
เออ
เหี้ย
เนี่ย
บาบาเอาไดอาน่าหรือบารอน
เจ้า
บาลอนไหวเหรอเลือด
รีบมา
ไอ้เหี้ย
ไม่เล่นนะ
สุดขีดเลยเหี้ยเอ้ย
สแต็กกูสองร้อยแล้วนะคือยี่สิบนาทีสองร้อยแล้วไม่เล่นนะ
เฮ้ย
ไพ่ไม่เล่นนะไพ่ไม่เล่นนะ ไพ่ไม่เล่นนะ
อย่าน็อตเร็วกว่านี้อย่าน็อตเร็วกว่านี้
ฉันวิ่งอยู่ค่ะ
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เหตุที่
เข้าเลยค่ะ
ไม่
มาเลยฮะ
แปด
นี
มันจะตี่เรื่อยๆนะ
ตายนั่นน่ะ
เหี้ย
เวตัดแม่
แกระวังข้างหลังมีคนเติมข้างหลังมีคนเดิมชนะ
ชิบหายละ
กำลังไปมันกำลังตายแล้วมันกำลังตายแล้ว
เพื่อน
ลาอะไรอีสัตว์ กูเป็นห่วงเพื่อนเนี่ยช้างเย็ด
เงียว
มีหวาดตรงนี้
ว้าย
นอตพี่อยากรู้อย่างหนึ่ง
อ๋อ
ว่า
อมไว้ทำไมหวาดเสียน่ะ
อ๋อใช่
เออ
มันมาเลย
ทำไมต้องรอให้สั่ง
เฮ้ยขามาบนเอาไง เฮ้ยแต่นั่นนี่ไงมันมันมาเสิร์ฟหาเรามันมาเสิร์ฟกับเราแล้วมันมาเสิร์ฟกับโง่หรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไงเอามันเลยโง่หรือเปล่าอีเนี่ย เดินโง่มาก
มาเอาป่ะ
โดดมาทำไมนึกว่าเย็นน็อต
เอา โอ้
ไม่เจ็บอ่ะโอ้โห
น้องไม่ต้องโซนก็ได้มานี่มา มันไม่มีตัวที่มาหรอก เอโซดันบ้านล่างแล้วนะ
มานาเม็ดมานาเม็ด เจอกูหนีสัญญาจบ
ชิมหายละ
อยากได้กูนักหรอ
แม่
เอาได้เอาได้ เอาได้
แม่
เอาได้
ไว้ stack กูครบแล้วสองร้อยยี่สิบห้าเลยอีเหี้ยเร็วมากยี่สิบห้านาทีเกมเมื่อกี้สามสิบยังไม่ถึงเลย
เยนน็อตก็ทำไม่ได้อาร์ตี้ก็ทำไม่ได้
มังกรตัวที่สี่
มังกรไหมคะ
กำลังไป
เดินนำเลยจ้าหวาด support เวิร์ด
กำลังเกิดยังไม่ไป
ทำไมอ้วนไม่เหมือนเขาวะ
ไม่หรอกสายมันสั้น จากกันบ้านให้นะทุกคน แต่น่าจะตายแล้วฉันไม่ช่วยเพื่อนดีกว่า
ตายโอ้
สวยมากโดนอะไรอ่ะ
โดนเย็ดตาย
แม่พ่นไฟใส่ทีเดียวหายเลย นี่ไง
อย่าเล่นอย่าเล่นแดน่าอย่าเล่น
ให้ฉันแฟดไปลาดไหม แล้วกูแฟดไปเบิร์ด
เอาเอาไปเอานี้ก่อนไปเอามังกรหน่อย
แมวมังกร
มันแปดไปแล้วอีแดน่า
มัน teleport ตัวไหน teleport อ้วนเมื่อกี้
เก่งมาก
ไม่เล่นไม่เล่น
teleport มันไปหาอ้วนอ่ะตัวไหน
เอโซเอโซลอยมาเย็ดกูแน่
ทันให้
เอาไม่ไม่มามาโง่จัง
มีตันนะ
มาตันก็มานี่อีนี่อีแย้อวกาศเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
stack กูสองร้อยสี่สี่แล้วค่ะ น้อง
ทำอะไรอ่ะ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวยืนทำอะไร
มาไม่ไอ้สัตว์มาเปล่ามึงอ่ะ
ไม่เล่นนะ ไม่ไม่เล่นนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ไปนะไม่ไปฉันไม่ไปไม่มีฉันอยู่
ฉันไม่มีบาร์
มีใครจะมาไหมกูจะดันแล้วเนี่ย
เอาไปทำไมหยิบกันแล้วโจร
เฮ้ยโดนทีเดียวเกือบตายเฮ้ย
โอ้โห
นี่ได้ assist ด้วย
เดี๋ยวหนูจัดให้ คาราเบียเหรอ
ไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีกบคิดถึงมาก
ใครคะ
เฮ้ยกระโดดสองทีเมื่อกี้
กูตีบ้านต่อกูไม่สนใจ
ใครจ๊ะ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกบสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟน
เอาเลยอ้วน
ไม่หวัดไม่หวัดดีไม่หวัดดีจ้า
ไม่บอกก็เอา
นี่ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ว้าว
ไม่หวัดดีนะจ้า
ใส่ฟ้าลงหัวใจ สวัสดีครับแฟน
จ้า
อ่า
สวัสดีครับ
อะไร
หน้าอ้วนคนที่หน้าด้วย
กบ กบสวัสดีพี่ปิงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนจากโอ๊บ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เจเปลี่ยนจากโอ๊บเป็นต้าแล้วเหรอ
ครับพี่บอบ
เป็นอะไรมึงเป็นอะไรกับกูเป็นอะไรกับกูมักหนาไอ้เหี้ย
ตัวอยู่หายใจเขา
เป็นไร สัตว์
อ๋อ
แต่ว่าใส่รูมาเลย เน้น
นี่จริงมึงมาฆ่ากูสิ
มันแรงนะพี่
เราเรียกกับกูไหมล่ะ
ๆเอลโยกจะเกิดแล้วเอลโยก
ว้าว
กี่นาที
เยอะเยอะ
มันแปดใส่กูวายทำอะไรอะ
นี่แหน่
ไว้
เอาไหมล่ะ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 
ตายคนนะ
เอาเลยล่ะอีดอกเพื่อนเล่นเหรอ
บึ้ม ปล่อยยายน็อตเลย
ระเบิด
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นน้อง
หยิบเอาได้พ่นสองทีหาย
เลยได้เหรอวะ
ปลาเรียนมาจากไหนเนี่ย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นน้องไม่เล่นสดทำได้แบบนี้ไหมหือ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเอาบาลอนเดี๋ยวไปดันบนก่อนอย่านอตอย่านอตรอซ้อนพี่ทีพี่อาจพี่อาจจะนั่นไงนั่นไงมีคนอยู่ข้างบนไปเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไปวิ่งวิ่งวิ่งไปรู้ขามันมันไม่มีแฟดไปรู้ขามัน
ครับแล้ว
แทงป้อมเลย
ไม่เล่นนะอีเหี้ยดำ คือแฟดเลยเหรอมังกรมันทำให้แกถึงนะถ้าแกเลือดน้อยอ่ะ
เจน่าตายแล้วค่ะ
จะลอง
เร็ว
เร็วเกินมนุษย์มนา
ไปละเร็วเลยครับ
พี่จะทำให้ดู
เพราะมันไม่ใช่มนุษย์
เพราะมันไม่ใช่มนุษย์
ไม่ต้องกลัวซาน่ามีพี่อยู่แกไม่ต้องกลัวพี่มีโกดด้วย
มันไม่ใช่คน
มันไม่ได้เอาพี่มันเอาหนู
ไม่เล่นนะ
มาแล้ว
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
อัมโร ปาเอาโรปา
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะอีช้างเย็ด
ไปไหน
มึงมาสิไอ้ด้าหี
ไป ไหนเก๋า
โอ้ยแย่อยู่ไม่แจ๊กเลย
มีผลไม้ไหมเนี่ย
ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะอีเชี่ยแฝดช้างเย็ด
ไปหลับได้คืออะไรเลย
เอลเดอร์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 
ใครตี
รอก่อนรอก่อนหนึ่งนาที
ไหนเหรอ
รอสิบห้าวิสิบห้าวิตีไปเลยน่าจะทันอยู่
ให้คนที่เขาได้ ใช้ประโยชน์เถอะ
รอก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งรีบ skill ได้ไหมค่อยๆตีธรรมดาไปก่อนได้ปะ
อ๋อเอาไม่ตายเหรอโอเค
อย่าเพิ่งนะรอก่อนรอก่อน
อ๋อ มันเผามันเผา
ห้าวิตีเลยตีเลยตีเลยสองวิไดน่าอยู่บนไม่มีใครรัดหรอก คือ
เอ้า
ไม่มีใครดูหรอกว่ากูกำลังจะเกิด
อ๋อ
ไม่ได้ดู
ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
คือ
แต่ละ คน
bye bye กบ
เจอกันจ้า
เออเอาเถอะอีดอกแล้วจะบอกให้รอทำไมเนี่ย
วางมือแล้ว
ไม่ไม่
เดนน็อตนั่นแหละรีบ skill มากเลย
กูอีกแล้ว
นอนอีกแล้ว
คือ
เฮ้ยไม่โดนไอ้สัตว์
คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเยนน็อต
คือ
เห็นเห็น
หลายรอบแล้วนะน็อต
แล้วกู
เห็นพี่พัดโดดเข้ามาก็เลยว่าแบบ อ๋อต้องยัดเลยว่า
โอ้โห damage
เห็นไปเรื่อยพูดไปเรื่อยช่างแม่งเหอะอีเหี้ยไม่เอาก็ได้
โอ้โหโคตรนรกอ่ะ
เราทำพี่แจ็คเสียใจหลายรอบแล้วนะ
ตายได้นะตายได้นะไปดิ
ตัดตัด
ไม่เล่นนะ ไม่เล่นไม่เล่น
พูดแรงเลยแรงกับมังกรอีกอะมังกรแบบ นี่อะ
stack ฉันสามร้อย
มันจะทำอะไรนะ
stack ฉันสามร้อยเจ็ดสิบอะเนาะ
จะไปไหน
ประเด็นร้อนของสังคม
เอาไหมเอาไหมอีเหี้ยไม่เล่นนะไม่เล่นพวกเราตัวฉัน
ไม่เล่นทั้งโลกครอบครัวเอ้ยอะไรอะ
ไม่เล่นทั้งครอบครัว เอ้ย
เอาไหมอีสัตว์เอาไหมมึงอ่ะหืมช้างเย็ด แม่อีเหี้ย มังกรกะหรี่
แก แว
อยู่แล้ว
มังกรมันคนละเกรดกำลังหนู
อีอะไรตัดเย็ดแม่
แล้วคือ support ได้คิวคือ
ทำไม
คุยแล้ว
คุยว่า
มันเกือบโดดใส่กูแล้วมันเกือบติดใส่กูแล้วกูกลับบ้านละ แต่เอาบาลอนไม่อยากจบกูจะเอา stack หนึ่งพันกูจะ
บาลอนบาลอนมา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 
stack หนึ่งพัน
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรอ่ะเอาสักทีดิ ไม่เล่นไม่เล่น
ไปโดนนันตีทีเดียวเกือบตาย
ไม่เล่นมันอยู่ไหนไม่เล่นไม่เล่นช้างเย็ด
มาแล้วไปแล้ว
ไม่โดน
เอาโลกมา
ก็มัน
เข้าดิไม่เล่นนะ
เมลักเกลเกลเก
ง้างดิแน่จริงง้างเก่งจริงง้างกูมี ซี เอ กูกลัวมึงเหรอ เก่งจริงมึงง้างเข้ามาดิมาลุมกูเลยเข้ามาสิ เก่งจริงเข้ามา
กำลังจะไปที่
เก่งจริงมึงเข้ามากูมี จี เอ แล้วไง
อ้าตาย
เมื่อกี้มึงทำอะไรกูช้างเย็ด เอาสิเออเออ
เบา เออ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 
เอาสิเอาสิมึงมาสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาโซนละ เกือบตายเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวกูให้กูแม่กูร้องเพลงให้ร้อง
ว้าว
โดนอะไรอ่ะ
กรี๊ด โดอันติ
โดนนันตี
ซ้ายขวามีหวาดไหมอย่าอมหวาดซ้ายขวามีหวาดไหมอย่าอมหวาด
เอาทอนย่าเป็นโรคอะไรกดไม่ติด
เออตีสิ
โดนกดเหยียบย้ำเนี่ย
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งมึงมาสิอีสัตว์ เออตีตีตีนี่น่ะเออตีไปตีบ้านมันหน่อยเออตีบ้านให้มันจบจบไป
ขอเป็นตะกี้ได้ไหม
ฆ่าก่อนทำได้อยู่แล้วทำได้ฆ่าได้อยู่แล้วมังกรมังกรเอามังกรเนี่ยใกล้ๆแก
นี่ตีบ้านตีบ้านตีบ้านไหมเออไม่ต้องเราไม่ต้องตีละ
แกไม่เห็นมังกรเหรอ
เออมินเนี่ยนทำหน้าที่ละอ่ามินเนี่ยนไม่ทำหน้าที่ละเออทำนะ
ขวัญตาคิวดีใจด้วยนะ
ขอบใจนะ ที่ให้เล่นสนุก